สวัสดีค่ะ ชื่อนางมัทนาจันแต้มนะคะ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านสันป่าสัก หมู่ที่ 16 ตำบลนาทะนุง อำเภอนาหมื่น จังหวัดน่าน วันนี้จะพามาชมพืชผักสวนครัวในสวนนะคะ ก็จะมี พริกค่ะ พริกที่ปลูกไว้สำหรับไว้กินเอง พริกแล้วก็ จะมีข่า ปลูกไว้ โดยไม่ต้องไปซื้อตามท้องตลาด แล้วก็จะมีตะไคร้ หลักๆสามอย่างนี้ จะต้องมีประจำส่วนมากแต่ละ ครัวเรือนจะปลูกไว้กินกันทุกหลังคา พริกข่าตะไคร้ แล้วก็มี ผักชะอม แล้วก็มาฝั่งนี้เลยค่ะ จะมีฟักเขียวลูกกลมๆนี่ค่ะ ลูกใหญ่มาก แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบวบนะคะ จะมีลักษณะลูกกลมๆค่ะ จะขึ้นอยู่ในต้นปาล์ม และฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนของมะเขือค่ะ จะมีมะเขือค่ะมะเขือเจ้าพระยาค่ะ มะเขือเจ้าพระยา แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นมะเขือยาว มะเขือยาวค่ะ มะเขือจะเป็น ผักที่ทนแล้งค่ะ ยิ่งปลูกไว้นานลูกก็ยิ่งออกเยอะ ยิ่งลูกดกค่ะ นี่ค่ะกำลังจะออกมาใหม่อีกแล้ว วันนี้จะมาพาเดินถนนคนเดินบ้านสันป่าสักหมู่ที่ 16 ตำบลนาทะนุงอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านค่ะนี่ค่ะ เป็นถนนคนเดินพืชผักสวนครัว ก็จะมีพริกค่ะ พริกเนี่ยค่ะ ผักชีใบเลื่อย ฝั่งนี้ก็จะมีผักกูด เนี่ยค่ะ หลายอย่างเลย อันนี้ก็มะเขือ อันนี้ก็เป็น ฟักค่ะฟักเขียวฟักกลม และส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น บวบนะคะ นี่ค่ะ เพิ่งจะออกเป็นลูกเล็กๆค่ะ แล้วก็จะมีโซนฝั่งนี้ ก็จะมี ผัก ไม่รู้จักชื่อภาษาไทยนะคะ แต่ภาษาเหนือคือผักตันค่ะ เอาใช้ไปต้มแกงหรือนึ่งกับน้ำพริกก็ได้นะคะ มาฝั่งนี้ก็จะมี เนี่ยค่ะ ใบกะเพรายักษ์ แล้วก็มีต้นข่า หลายชนิดเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีมะระขี้นกด้วย แต่ตอนนี้สุกแล้ว เป็นสีส้ม กับมะเขือยาวค่ะ กำลังจะออกใหม่เลย นี่ค่ะ มะเขือ